กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงวิเคราะห์บอลเต็งอีกเช่นเคยนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับวันพฤหัสบดีที่11พฤศจิกายนพุทธศักราช2564วิเคราะห์บอลวันนี้ครับคัดเน้นๆมา4คู่อีกเช่นเคยครับ เลือกเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ4คู่เน้นๆจะเป็นคู่ระหว่างเยอรมนีครับพบกับลิกสไตเนอร์ครับ กรีซครับพบกับสเปนครับ มอลตาพบกับโครเอเชียครับและคู่สุดท้ายไอร์แลนด์ครับพบโปรตุเกสครับ มาดูกันที่คู่ที่1ของวันนี้เลยนะครับ เยอรมนีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิกสไตเนอร์ครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 น.ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้อินซีเล็กเยอรมนีครับต่ออยู่5ลูกควบ5ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติที่พบกันมานะครับคู่นี้พบกันมาแล้ว4ครั้งครับ เป็นทางเยอรมนีครับที่เก็บชัยไปได้ทั้ง4ครั้งเลยครับและยิงมากกว่า2ประตูทุกนัดครับ สำหรับการจัดทัพของทั้ง2ทีมนี้นะครับอินซีเล็กเยอรมนีครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่วนลิกสไตเนอร์ครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ลิกสไตเนอร์ครับมีการพัฒนาการขึ้นมาหน่อยครับหลังจากที่เก็บ1คะแนนได้จาก8เกมที่ผ่านมาครับ แต่ยังไงครับก็ยังเป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่ดีครับ ตรงข้ามกับอินซีเล็กครับที่ยิ่งเล่นยิ่งเข้าฝักครับ ฟาดมาได้ถึง21แต้มจาก8นัดเท่ากันครับ ตอนนี้ครับนำเป็นจ่าฝูงได้อย่างสง่างามครับ สำหรับเกมนี้ครับเรทราคาบอลเปิดมาให้เยอรมันต่ออยู่5ลูกควบ5ลูกครึ่ง ผมแนะนำต่อเยอรมันดีกว่าครับ อาจจะดูเหมือนแพงมากมายครับแต่เชื่อว่า ถ้าลูกแรกมาไวครับลูกที่2ที่3ที่4มาแน่นอนครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่อินซีเล็กเยอรมันครับสกอร์ที่คาดเยอรมันชนะ6-0ครับ มาต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับเตะเวลาเดียวกันครับ กรีซครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระทิงดุสเปนครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 ครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างสเปนต่ออยู่1ลูกครับ สถิติ 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับที่เคยพบกันมาเป็นทางฝั่งของสเปนครับที่เก็บชัยไปได้ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 ครับ มาดูในส่วนของ line up ที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำคืนวันนี้ครับ เจ้าบ้านกรีซครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับ มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสเปนครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ในส่วนของสเปนครับขาดตัวหลักเยอะอยู่ครับอีกทั้งฟอร์มก็ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนครับสถิติที่ผ่านมาครับชนะมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ก็เป็นการชนะแบบประคองตัวครับ นัดล่าสุดที่เจอกันครับก็เป็นกรีซที่บุกไปยันเสมอได้ถึงถิ่นครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับกรีซได้กลับมาเล่นในบ้านผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ยากลำบากสำหรับกระทิงดุอีกแน่นอนครับประกอบกับกรีซครับเล่นในรังกันอย่างแข็งแกร่งครับหลังจากไร้พ่ายมา 11 เกมติดต่อกันทุกรายการ รวมถึงเจ้าบ้านครับต่อก็ต้องการคะแนนเพื่อลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟอีกเช่นกัน มองแล้วครับทีมเยือนอาจจะชนะยากหน่อยแต่ผมมองว่าก็คงไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่ครับ ดังนั้นราคา1ลูกมุมชนะขาด ก็เป็นไปได้อยู่ครับคู่นี้ขอเลือกไปที่บอลต่อ ขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างกระทิงดุสเปนครับคิดว่ามีโอกาสเก็บ3แต้มในนัดนี้มากพอครับสกอร์ที่คาดสเปนชนะ2-0ครับ ขยับมาที่คู่ที่3เลยนะครับ มอนต้าครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชียครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 เช่นเดียวกันครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียต่ออยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกัน6นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นทางฝั่งของโครเอเชียครับที่ ได้เปรียบกว่าชัดเจนครับไม่แพ้เลยครับชนะไปถึง5และเสมอ1ครับ มาดูการจัดทัพที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำคืนวันนี้ครับ เจ้าถิ่นมอนต้าครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับมาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ มอนต้าครับผลงานล่าสุดครับชนะ1เสมอ1แพ้4ครับ ยิงได้6ประตูและเสีย11ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดครับ ส่วนทางฝั่งโครเอเชียครับยังไม่แพ้ใครครับ ชนะ3เสมอ3แพ้0ครับยิงไปได้ถึง12ประตูและเสีย5ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดเหมือนกันครับ ส่วนผลงานในบ้านล่าสุดของมอนต้าครับชนะ1เสมอ0แพ้4ครับยิงได้5ประตูและเสีย12ประตูจากการลงสนาม5นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนโครเอเชียครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 7 ประตูและเสียเพียง 2 ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม 5 นัดครับ สำหรับคู่นี้ครับผมมองแล้วว่าโครเอเชียน่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากครับกับเรทราคานี้ครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างโครเอเชียครับสกอร์ที่คาดโครเอเชียชนะ 3-0 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ ไอร์แลนด์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโปรตุเกสครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 02:45 น.ครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติ 5 นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับ ทางฝั่งโปรตุเกสดูได้เปรียบกว่าครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 ครับ ขยับมาดูที่การจัดทัพของทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ ไอร์แลนด์ครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-1-1 ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโปรตุเกสครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับมาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ไอร์แลนด์ครับหมดลุ้นเข้ารอบแน่นอนแล้วครับส่วนโปรตุเกสยังต้องการ 3 แต้มเพื่อแซงเซอร์เบียขึ้นเป็นแชมป์กลุ่ม เพราะฉะนั้นมาเยือนยักษ์เขียวที่หมดไฟครับเชื่อว่าฝอยทองไม่น่าพลาดชัยครับ ประกอบกับมาตรฐานและฟอร์มการเล่นครับข่มเจ้าบ้านเยอะพอสมควรครับโดยเฉพาะผลงานนอกบ้านในศึกบอลโลกครับชนะไปแล้ว 6 จาก 7 นัดที่ผ่านมาและกดไป 18 ประตูครับ สวนทางกับไอร์แลนด์ครับซึ่งสะกดชัยในบ้านไม่เจอ 4 เกมรวดครับแถมเสมอกับอาเซอร์ไบจานและพ่ายลักเซมเบิร์กอีกด้วยครับ ดังนั้นครับด้วยคุณภาพเกมรุกที่อุดมไปด้วยดาวเตะระดับโลกของผู้มาเยือนครับ น่าจะยิงเจ้าถิ่นที่ตกต่ำบวกหมดแรงจูงใจเกินราคาแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสครับสกอร์ที่คาดโปรตุเกสชนะ2-0ครับ